ลงตมหกออนไลน์ TDAC แล้วยังต้องลงตมสามสิบด้วยไหม ตมหกก็คือใบขาเข้า Arrival Departure Card พาสปอร์ตต่างชาติทุกคนต้องลงทะเบียนก่อนเข้าไทย ตมสามสิบคือ Notification of Resident แจ้งที่พักชาวต่างชาติ เจ้าของที่พัก คอนโด อพาร์ตเมนต์ โรงแรม หรือเจ้าบ้านต้องเป็นคนแจ้งภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลังชาวต่างชาติเข้าพัก ชาวต่างชาติไม่ต้องทำ แต่คนที่มีปัญหาคือชาวต่างชาติที่พักบ้านคนไทยแล้วเจ้าบ้านทำให้ไม่เป็น จำเป็นต้องแจ้งตมสามสิบจริงๆไหม ถ้าไม่มีเหตุอะไรต้องติดต่อตม จะทำหรือไม่ทำแล้วแต่วิจารณญาณ เพราะว่าเป็นกฎหมายเก่า แต่ถ้าต้องมีการขออยู่ต่อหรือขอเปลี่ยนวีซ่าจำเป็นต้องทำ เพราะว่าต้องใช้ทั้งใบตมหกและตมสามสิบในการติดต่อตมแน่นอน วิธีการลงตมสามสิบค้นคำว่าตมสามสิบในช่อง YouTube GoNoGuide หรือค้น Google ตมสามสิบบวกคำว่า GoNoGuide หรือพิมพ์ว่า gonoguide dot com slash tm สามสิบ เพื่อนๆช่วยกันแชร์เยอะๆนะ เพราะว่าหลายคนยังไม่รู้เรื่องนี้